สวัสดีครับ สวัสดี สี่แล้วก็เพื่อนชาว YouTube อ่ะคลิปนี้พามาดูเกรดเดอร์ครับ Mitsu MG สี่ศูนย์ศูนย์ MG สี่ร้อยนะครับ เถ้าแก่ครับเองครับ ลงหินลูกลัง นู่นครับรถบด ใช้รถไถลาก ย้อนแสงแดดครับ เสียงเงียบเสียงนิ่งมากครับ สภาพยังโอเคเลยครับ รุ่นเก่าแต่ว่า ดูแลดีครับ นิ่มครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยครับ รถบดครับ รถบด มาแล้วครับ เจ้ามิตซู นิ่มๆเลยครับ นี่เป็นเกียร์ท็อกทดเกียร์แบบง่ายๆเลย รถไถเนาะถ้าเป็นแบบนี้นี่ ดันดินไปหมดกำลังดึงเกียร์ทดลง นี่ ทำทางไปไล่ไปนาครับนี่เป็นป่าช้าครับเนี่ยทำทางรอบป่าช้า รถเกต นี่เป็นทางขึ้นใหม่ครับช่วงนี้นี่ รถเราครับขึ้น อ๋ออะไรอีกฝั่งนู้นเนาะ เอาบิดเอวครับบิดเอว อ๋อ วิ่งลงไปที่ที่เขาขุดแล้วนะครับ มันก็โลมแล้ว ร้อยสิบห้าตัวแรง แต่ว่าอยู่ไกลครับไม่ได้แพนกล้องไปให้ดู รถเราครับมาขึ้นตรงนี้นี่ ตีป่าออกไปอย่างนี้ ลอง นายก ให้เราทำ ขึ้นทางใหม่ แต่ว่าให้อีกทีมหนึ่งลงลูกลังครับแบ่งกันครับ แล้วก็ให้ รถเกรดมาอีกทีมหนึ่งอีกครับ แรงใช้ได้เลยครับ ไปนู่นแล้ว ฟอร์ดในตำนาน ลากบกิ่งรอพี่น้องแล่นน้ำกลรถเกต คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ